วันหนึ่งแพนด้าน้อยอ้วนกลมชื่อปันปันนั่งเล่นอยู่ในสวนกับเพื่อนซีคาปีคาปิบาร่าจอมป่วนได้รับจดหมายลึกลับเขียนว่าขอเชิญท่านเข้าสู่โรงเรียนเวทมนต์ทันทีพรุ่งนี้ แพนด้าน้อยและคาปิบาร่าต่างก็ตื่นเต้นรีบเตรียมกระเป๋าเดินทางพร้อมเดินทางในวันพรุ่งนี้เมื่อมาถึงโรงเรียนกลับพบว่าคุณครูใหญ่คือผู้เฒ่าเต่าบินได้และนักเรียนในห้องก็เป็นของใช้มีชีวิต แพนด้าน้อยและคาปิบาร่าตื่นเต้นและตกใจ ดินสอยักษ์บินได้ ยางลบยักษ์มีขา ไม้บรรทัดยักษ์พูดได้ ยินดีต้อนรับนักเรียนใหม่สู่บทเรียนแรกบทเรียนคือวิชาปรุงความฝัน ให้ใช้เวทมนต์เปลี่ยนของธรรมดาให้กลายเป็นความฝันที่จับต้องได้ คาปิบาร่าหยิบแตงโมขึ้นมาเสกให้เป็นรถของเล่นแตงโม ว้าวแพนด้าปันปันเสกต้นไผ่ให้กลายเป็นต้นไผ่รสช็อกโกแลตแต่จู่ๆก็มีฝนลูกบอลตกลงมาจากท้องฟ้าเต็มไปหมด ทุกคนวิ่งลงมาดูที่สนามนี่มันคืออะไรกันเนี่ยพวกเราต้องหยุดลูกบอลนี้ให้ได้นะ แพนด้าและคาปิบาร่าจึงคิดหาวิธีใช้เวทมนต์แพนด้าท่องคาถา ปิ้งปองแป้งฝันลูกบอลจงหยุดแต่ลูกบอลกลับกลายเป็นลูกบอลยักษ์ใหญ่บิ๊กบั้มวิ่งหนีแล้วแต่ไม่ทันลูกบอลกลิ้งทับแพนด้าปันปันและคาปิบาร่าแบนเลย ครูเต่ายืนดูและหัวเราะด้วยความเปิ่นของเวทมนต์ ครูเต่าจึงใช้คาถาทำให้ลูกบอลหายไป ปิ้งปองปิ้งปองปิ้งปองปุ้ม พวกเจ้าทั้งสองยังคงต้องฝึกใช้เวทมนต์ให้เก่งนะ แล้วแพนด้าน้อยกับคาปิบาร่าก็หัวเราะข้าขอมอบตัวเป็นลูกศิษย์นะครับพวกเราคงต้องฝึกไปอีกนานอีอี แล้วเพื่อนๆล่ะถ้าเพื่อนๆมีเวทมนต์วิเศษหนึ่งวันเพื่อนๆจะใช้ทำอะไรพิมพ์บอกกันหน่อยนะถ้าชอบเรื่องราวสนุกๆน่ารักแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะบ๊ายบาย